ยขวา แลกมากันแล้วโดนเลย โอ้ เอา หมดเวลาโพต้า สองประจนกับอองลูกพาโด ฝ่ายน้ำเงิน หยุด มาใครจะโดนของใคร เอ้ยมัน เอา ถีบต่อยขวา โพเต้ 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 อย่าไปหันหลังเว้ยเฮ้ยหยุดเว้ยฟังกันมาดีคืนแรกอยู่นะครับ ถีบ